ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตาเลียคือแม่ปฏิมาลูกมา
แม่
เอาเลียนี้ก็เก้าก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยว
อันนี้เรียกไปตะย่านโพดค่ะ
ใจเย็นๆลูก
แม่ครับ แม่แดง อันมันโมเมนตาเหลียกซื่อๆได้ครับ
เป็นหยังค่ะ
เบปากทั้งคือกันกับแม่ยาครับ
เบลูก
บาดบาดเบลูกเบ
อันนั้นบ่เบจอมจอมอันนี้เบกวงกวงคือกันเลยครับคันว่าบ่คือยานี่ผมว่าเอามาเฮ็ดเมียแท้
เอาลองเบิ่งกันนะ
แม่
ลองเบิ่งกันนะ
เบ
เบเบิ่ง
หนูคือแม่บ่สวยางเลยเด้ค่ะ
เจ้าของขึ้นไปเบรกแข่งกันกับแม่
เดินไปดู
เบิง
มึงขี่ที่ขึ้นยามึงบ้าง
ทางเทียยามา
เบก็คือยาแม่นบ่
เบตาเหลียกพร้อม
ตาก็คือยาป่ะ
ตาเหลียกพร้อม เบอีก เบอีกคือกันครับบ่
เดี๋ยว มันต้องมีแนวคือก็นี่อีก ผู้ใดเฮ็ดคือ ผู้ใดเฮ็ดคือจังสิได้เป็นลูกไผ่
โอ้ยมาเป็นตาย่านแท้แม่
แม่เพ้นแม่เพ้นแม่เพ้นพาลูกเจ้าเฮ็ดตัดนี่
เฮ็ดจังไหนล่ะ
ท่าเด็ดท่าเด็ด เร็วเฮ็ดเลย
คันผู้ใดเฮ็ดท่านี่คือยานี่ได้เป็นเมียผม
แม่น
มึงอย่ายอมแพ้เด้อ
เอาคันอรดีเฮ็ดคือนี่สิยอมแพ้เลย
คอยจะสู้ได้บ่
อ๋อ
ลอง
แจ็ค
บาดอะไรบาด
ก็เฮ็ดบ่เป็นล่ะ
ลูกอะไรลูกอะไรอะไร
เอาเจ้าของคันเฮ็ดบ่เป็น
โอ้ยจะมาเจ้าของเจ้าของแล้วต้องกูสิเดียด
แอนคันเฮ็ดบ่เป็นนี่เขาได้ปากันเด้
เออ
นั่น
สมาสิย่านเนาะภาษาซ้ำนี่
เอาอียา
เบปากแล้วก็ตาเหลียกแล้วก็เด้าพร้อมเฮ็ดสามอย่างพร้อมกัน
โอ้
มาเป็นแต่พิการแท้ <laughs> กำลังสิว่า
เอาแม่
แม่เอาแต่ละอย่างซะแม่
จัดตามแม่นะลูก
โอ้กูจะตบ
แม่คะหนูเดินทางมาไกลได้เนี่ย
เอาแม่ อาจารย์
แม่นผู้ใดแล้วเดี๋ยวนี้มือกองนี้ทำไมไม่
บัก
เขาสิเฮ็ดเอาการเอางานเมีย
บักเท่านี้ไปไหน
โอ้ยเนาะ
เอา
เบิ่งก่อนเบิ่งไก่ก่อน
เอาขาเนี้ยขาออกลูก
เบปากตาเหลียก เบปากตาเหลียกเด้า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 
เอามึง
เสมอ
อีบีคิวอีบาท
ตาตลกกับหัวขวัญนางเอกเด้อบาทนี่เด้อ
จะไปหาหัวหล่อหัวหน้าอีหามึง
แม่ครับ แอนชนะคือเก่า
การเลือกเอาคนที่ถูกใจเขาเหรอเนาะ
แม่ คือแม่ครับเราละเอาซะเนาะแม่เนาะ
แม่